ข่าวด่วนข่าวลือแรงงานไทยเสียชีวิตและบาดเจ็บที่อิสราเอลล่าสุด อาจจะไม่ใช่แรงงานไทยนะครับ อาจจะเป็นแรงงานประเทศอื่น จะเป็นชาติไหน แล้วจะกระทบคนรอบินไปทำงานที่อิสราเอลไหม เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปด้วยกันนะครับ ก่อนไปรับชมคลิปกันรบกวนกดติดตาม กดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิป ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมคลิปด้วยกันครับ วันนี้ผมได้รับแจ้งข่าวสารจากสมาชิกในกลุ่มไลน์กลุ่มร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ที่ทางช่อง Lungnoi ได้สร้างขึ้น เป็นกลุ่มของ แรงงานไทยนะครับ ที่ไปทำงานที่อิสราเอลรุ่นที่ 17 นะครับ ก็ข่าวที่เขาแคปมาก็จะแจ้งว่า มีผู้เสียชีวิต 1 ราย แล้วก็บาดเจ็บอีก 7 ราย เป็นคนไทยทั้งหมดเลยนะครับ โดยที่คนที่รายงานก็จะเป็นนักข่าวสายทหารของอิสราเอลนะครับ แล้วในกลุ่มของ แรงงานไทยในอิสราเอลรุ่นที่ 17 นะครับ ในกลุ่ม Facebook นะครับ ก็ได้แจ้งว่าคนงานไทยชายแดนภาคเหนือโดนขีปนาวุธ 1 ลูก แล้วก็เสียชีวิตบาดเจ็บอีก 1 คนนะครับ ตัวเลขก็ค่อนข้างต่างกันเนาะ เสียชีวิต 1 บาดเจ็บ 7 กับบาดเจ็บ 1 นะครับ ค่อนข้างต่างกัน ทีนี้ผมก็เลย ขอไปตรวจสอบข่าวด้วยตัวเองเนาะ เพราะว่าผมก็ไม่ได้รับรายงานจาก ช่องทางไหนเลยนะครับ ก็ต้องไปค้นหาก่อนนะครับ ว่ามันจริงไม่จริงยังไงนะครับ ผมเข้าไป Google นะครับ แล้วพิมพ์คำว่า attack on northern Israel นะครับ เพื่อดูว่าการโจมตีทางตอนเหนือของอิสราเอลมีข่าวสารอะไรบ้างนะครับ ผมทำการกรองข้อมูลนะครับ เอาชั่วโมงที่ผ่านมาเลยนะ ครับ แล้วก็พอเรากรองแล้วนะครับ เราจะได้ข่าวสารนะครับ เกี่ยวกับการโจมตีภาคเหนือของอิสราเอลนะครับ ผมขอเริ่มจากข่าวของอัลจาซีราก่อนนะครับ ซึ่งเป็นสำนักข่าวใหญ่นะ น่าจะเชื่อถือได้มากที่สุดแล้วนะครับ โอเค ข่าวที่เจอก็จะเป็นข่าวการเสียชีวิต 1 รายนะครับ แล้วก็บาดเจ็บอีก 7 รายนะครับ เดี๋ยวผมขอ Google แปลให้นะครับ ผมก็ไม่ได้สันทัดภาษาอังกฤษมากมายนะครับ เดี๋ยวให้ Google แปลให้นะครับ พอ Google แปลมานะครับ ก็จะแจ้งว่า มีการโจมตีนะครับ จากทางเลบานอนนะครับ ต่อชุมชนชาวยิวตอนเหนือของอิสราเอล มีผู้เสียชีวิต 1 รายนะครับ แล้วก็บาดเจ็บอีก 7 ราย เมื่อขีปนาวุธต่อต้านรถถังตกลงมาใกล้ชุมชนชาวยิวมากาเลียตนะครับ ตามรายงานสื่อของรัฐอิสราเอล โดยรายงานของอิสราเอลก่อนหน้านี้ระบุว่าคนงานไทย2คนได้รับบาดเจ็บจากการโจมตีเนาะ ก็ไม่มีรายงานผู้เสียชีวิตนะถ้าตามข่าวนี้นะครับก็มีแค่แรงงานไทยเสียชีวิตแต่ผู้ที่เสียชีวิตไม่รู้เป็นชาติไหนนะครับและเขาก็ได้แจ้งว่าผู้ได้รับบาดเจ็บ2รายซึ่งอาจจะไม่ใช่แรงงานไทยนะเขาบอกว่ามี2รายที่อาการสาหัสแล้วก็4รายมีอาการ ปานกลางนะครับแล้วก็1รายได้รับการบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับทีนี้เดี๋ยวเราไปดูข่าวนะครับว่าก่อนหน้านี้เขารายงานว่าไงนะครับเดี๋ยวผมหาแป๊บหนึ่งนะครับ ก็น่าจะเป็นข่าวนี้นะครับข่าวนี้เมื่อ2ชั่วโมงที่แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะเดี๋ยวให้ Google แปลให้นะครับก็ Google แปลมาให้นะครับชาวไทยได้รับบาดเจ็บจากการโจมตีจากเลบานอนนะครับรายงานของอิสราเอล คนงานไทย2คนได้รับบาดเจ็บจากขีปนาวุธต่อต้านรถถังที่ยิงจากเลบานอนใกล้นิคมชาวยิวนะครับทางตอนเหนือของอิสราเอลในข่าวก็ได้แจ้งว่าชายคนหนึ่งนะครับวัย30ปีมีรายชื่ออยู่ในอาการปานกลางถึงร้ายแรงนะครับในขณะที่อีกคนหนึ่งนะครับอายุ29ได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยนะครับก็ถ้าตามข่าวเนาะของ ทางอาจาซีร่านะครับแรงงานไทยไม่มีเสียชีวิตนะครับบาดเจ็บ2คนอยู่ในอาการที่ บาดเจ็บปานกลางนะครับถึงร้ายแรงนะครับแล้วก็บาดเจ็บเล็กน้อยนะครับ1คนนะครับก็ ถือว่าเป็นข่าวที่ค่อนข้างดีนะครับยังไม่พบผู้เสียชีวิตนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมขอย้อนไปดูสำนักข่าวอื่นนะครับ ให้ Google แปลให้เลยนะครับ ก็สำนักข่าวนี้จะแตกต่างจากสำนักข่าวอื่นนะครับได้แจ้งว่าการโจมตีด้วยขีปนาวุธจากเลบานอนนะครับสังหารชาวประเทศอินเดียนะครับในอิสราเอลทางตอนเหนือของประเทศอิสราเอลนะครับ ก็ จะแตกต่างกันเลยนะว่า เขาบอกว่าเป็นคนไทยแต่จริงๆแล้วสำนักข่าวนี้เขาแจ้งชัดเจนว่าเป็นประเทศอินเดียนะครับโดยมีการรายงานว่ามีชาวอินเดียคนหนึ่งเสียชีวิตและบาดเจ็บอีก7คนนะครับก็เป็นเคส7คนเหมือนสำนักข่าวอื่นนะแต่ สำนักข่าวนี้ยืนยันว่าเป็นชาวอินเดียนะครับโดยแจ้งว่าขีปนาวุธดังกล่าวโจมตีสวนผลไม้แห่งหนึ่งในชุมชนมากาเลียตนะครับก็เป็นชุมชนเดียวกันเลยนะกับการรายงานว่ามีแรงงานไทยบาดเจ็บนะครับ โจมตีคนงานชาวอินเดียนะครับ8คนตามรายงานของสถานีโทรทัศน์ช่อง12ของอิสราเอลนะครับ โดยหน่วยกู้ภัยนะครับได้ระบุในแถลงการว่ามี2รายได้รับบาดเจ็บสาหัส อีกรายมีอาการ บาดแผลปานกลางถึงเบานะครับแล้วก็ได้อพยพโดยเฮลิคอปเตอร์กองทัพอากาศไปยังโรงพยาบาลนะครับ ก็ถ้าอ่านตามข่าวนี้นะครับไม่ใช่คนไทยนะครับ ทั้ง8ชีวิตนะครับก็จะเป็น แรงงานชาวอินเดียนะครับ เพราะฉะนั้นมันยังไม่ชัดเจนนะครับยังไงเดี๋ยวเราต้องรอข่าวสารจากทางราชการนะครับถ้าไม่มีการแถลงเกี่ยวกับแรงงานไทยเสียชีวิตหรือบาดเจ็บนะครับก็แสดงว่าก็น่าจะเป็นชาวอินเดียนะครับไม่ใช่ชาวไทยแน่นอนนะครับ ก็ถือว่าใจชื้นระดับหนึ่งเนาะเพราะว่า อาจจะไม่ใช่คนไทยก็ได้นะครับแต่ก็ไม่แน่นะเพราะว่า ถ้าสำนักข่าวอัลจาซีรารายงานว่าเป็นแรงงานไทยเนี่ย ก็น่าจะเป็นส่วนหนึ่งแต่ว่าเสียชีวิตไม่น่าจะใช่นะครับเพราะอัลจาซีราก็แจ้งว่า แรงงานไทยแค่บาดเจ็บ2คนนะครับไม่ได้มีผู้เสียชีวิตนะครับ ก็ยังไงเดี๋ยวเราติดตามข่าวสารอีกทีนะครับว่ามีการรายงานทางการมาไหม ถามว่าจะมีผลกระทบกับคนรอบินไหมหากมีผู้เสียชีวิตหรือว่าผู้บาดเจ็บเป็นคนไทยเนี่ยมีผลกระทบ ค่อนข้างจะแน่นอนนะครับโอกาสได้บินน่าจะจบนะครับบอกได้คำเดียวว่าน่าจะจบนะครับใครจะไปกล้ารับรองใช่ไหมครับตอนนี้คือทางกระทรวงแรงงานก็รอให้กระทรวงต่างประเทศรับรองความปลอดภัยในโซนพื้นที่ที่ไปทำงานได้นะครับถ้าเป็นอย่างนี้ผมยังสงสัยนะครับว่ากระทรวงต่างประเทศจะกล้ารับรองไหมนะครับแต่ก็ไม่แน่นะครับเพราะว่าสิ่งที่กระทรวงต่างประเทศจะรับรองก็คือให้ไปทำงานในโซนที่ห่างไกลชายแดนเนาะในกรณีที่ ไปทำงานกันตอนนี้มันกลายเป็นว่าไปอยู่ในโซน ชายแดนกันนะครับแล้วมีสิทธิ์ที่จะได้รับผลกระทบจากการโจมตีเนาะคนที่ไปกับล่ามเนี่ยผมไม่แน่ใจเนาะว่าเขาส่งไปแถวชายแดนหรือเปล่านะครับ เพราะว่า คนที่บาดเจ็บเดี๋ยวต้องดูอีกทีนะถ้าเป็นคนไทยเนี่ย เดินทางผ่าน TC Thailand หรือว่าไปกับล่ามนะครับถ้าไปกับล่ามเนี่ยผมยังมองว่าอนาคตอาจกระทรวงต่างประเทศอาจจะไประงับสายการบินไม่ให้ แรงงานไทยที่ไปทำงานที่อิสราเอลบินไปทำงานที่อิสราเอลได้นะเพราะว่าเขาก็ต้อง ให้ความสำคัญกับ แรงงานนะครับคนไทยที่จะไปทำงานเนาะ ก็ยังไงเดี๋ยวติดตามข่าวสารอีกทีแล้วกันนะครับวันนี้เป็นข่าวเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเพราะว่าข่าวสารมีเพียงเท่านี้ผมแค่อยากจะมาแจ้งว่าอาจจะไม่ใช่คนไทยก็ได้นะครับเท่าที่ผมอ่านสำนักข่าวหนึ่งก็แจ้งไว้ชัดเจนเลยว่าเป็นประเทศอินเดียนะครับอยากให้แรงงานไทยระมัดระวังนะครับขอให้ทุกคนที่ยังทำงานอยู่ที่อิสราเอลมีความปลอดภัยกันทุกคนนะครับก่อนจบคลิปรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปขอบคุณทุกยอดแชร์ยอดติดตามยอดไลค์ที่มีให้กับช่อง Lungnoi เสมอมาวันนี้ช่อง Lungnoi สวัสดีนะครับ